ขอนำทุกคนเข้าสู่ เรื่องจริง เรื่องหลอน และเรื่องเล่าที่ชวนขนลุก หากพร้อมแล้ว เพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีก แล้วพบกับ เล่าข้ามคืน
บางคนไปเมรุเพื่อส่งใครสักคนเป็นครั้งสุดท้าย แต่บางคนกลับออกมาพร้อมบางสิ่งที่ไม่ควรกลับมาด้วย เมรุวัดหัวเขาตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน เป็นวัดเก่าที่ไม่มีใครอยากมางานศพตอนกลางคืนถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ถนนคอนกรีตเส้นเล็กๆที่ตัดผ่านสวนยาง ไฟทางมีแค่เสาเดียวห่างกันเป็นร้อยเมตร กลางคืนทีไร หมอกจะลงจัดเป็นพิเศษ เหมือนมีใครตั้งใจไม่ให้เห็นปลายทาง คืนนั้น ผม ต้น อายุ สามสิบห้า ทำงานรับเหมาก่อสร้าง ชีวิตวนอยู่กับงาน ค่าแรง และเหล้าในวงเล็กๆ ผมไม่ได้เชื่อเรื่องผีแบบจริงจัง แต่ก็ไม่ใช่คนลบหลู่ ศพที่ผมต้องไปงานคือพี่มนัสรุ่นพี่ที่โตมาด้วยกันในหมู่บ้าน ตายกระทันหันจากอุบัติเหตุรถชนตอนดึก ศพตั้งที่เมรุไม่ได้ตั้งศาลา เพราะญาติอยากเผาให้เสร็จเร็ว
ไปส่งพี่มันหน่อยนะต้น
แม่พูดเสียงเรียบ แต่แววตาไม่สบายใจ
กลับดึกก็ไม่เป็นไร แต่อย่าอยู่คนเดียว
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องพูดแบบนั้น จนกระทั่งคืนนั้นผ่านไป
งานศพเงียบกว่าที่คิด มีคนมาร่วมไม่ถึงยี่สิบคน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีวงเล่า มีแค่กลิ่นธูป กลิ่นควัน และเสียงสวดที่ลอยอ้อยอิง เอ็งจะกลับกี่โมง เสียงออฟเพื่อนผมถาม มันมากับเมียแต่จะกลับก่อน อีกแป๊บ เดี๋ยวช่วยเก็บของก่อน ผมตอบ ทั้งที่จริงๆ ไม่รู้ทำไมต้องอยากอยู่ต่อ ตอนเกือบสี่ทุ่ม คนเริ่มทยอยกลับ เหลือแค่ผมกับลุงเพิ่มสัปเหร่อวัดที่กำลังเก็บพวงหรีด ต้น กลับพร้อมกันไหม ลุงเพิ่มถาม เมรุช่วงนี้มันไม่ค่อยดี ผมหัวเราะเบาๆ <laughs> ลุงก็พูดไปเรื่อย ลุงไม่หัวเราะตอบ แค่ถอนหายใจ แล้วพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้จนวันนี้ คนเป็นไปเมรุ มันไปส่งคนตาย แต่บางที คนตายเขาก็อยากกลับด้วย
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดคนเดียว ถนนมืดกว่าตอนมา หมอกลงจนมองไม่เห็นข้างทาง ไฟหน้ารถเหมือนถูกดูดกลืน
ผ่านโค้งแรก ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งซ้อนอยู่ด้านหลัง ไม่ใช่ความรู้สึกกลัว แต่เป็นความหนัก เหมือนรถแบกน้ำหนักเกิน โช้คหลังยุบลงผิดปกติ ผมคิดว่าคงเป็นเพราะลมหรือถนนทรุด แต่ตอนที่ผมหยุดรถหน้าปากทางเข้าหมู่บ้าน เสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจน อยู่ใกล้หูซ้าย ถึงบ้านแล้วเหรอ ผมหันขวับ ไม่มีใคร หัวใจเต้นแรง เหงื่อซึมทั้งที่อากาศเย็น ผมรีบสตาร์ทรถ แต่รถไม่ติด ลองอีกครั้ง ยังไม่ติด ในกระจกมองหลัง หมอกขยับตัว เหมือนมีเงาคนยืนอยู่ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นชัด
แต่ผมรู้สึกได้ว่า มันกำลังมองผมอยู่ พี่มนัสถ้าเป็นพี่อย่ามาเล่นแบบนี้นะ ผมพึมพำทั้งที่ไม่รู้จะพูดไปทำไม เสียงนั้นดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดกว่าเดิม เหมือนคนยืนก้มหน้าพูด กูกลับไม่เป็น ไฟหน้ารถติดขึ้นเองในจังหวะนั้น ผมไม่รอ บิดคันเร่งสุด ขี่ฟาร์มอกลับบ้านทันที คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ปลายเตียง ไม่ขยับ ไม่พูด แค่นั่งอยู่ตรงนั้น ตอนตีสาม ผมสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงรองเท้าแตะ เดินอยู่หน้าบ้าน
แม่ ผมเรียก ไม่มีเสียงตอบ ผมเปิดประตูออกไปดู หน้าบ้านว่างเปล่า แต่ที่พื้นมีรอยดินเปียก เป็นรอยเท้าลากยาวจากหน้าบ้านไปทางถนน รอยเท้านั้นเหมือนคนเดินไม่ปกติ เหมือนขาไม่เท่ากัน และที่ปลายรอย มันหายไป ตรงทางที่มุ่งกลับไป เมรุวัดหัวเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปทำงานตามปกติ พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกคนในสายงานเริ่มถามผมเหมือนกันหมด เมื่อคืนเอ็งไปไหนมา ทำไมหน้าเอ็งซีดขนาดนั้น กลิ่นธูปติดตัวเอ็งมาเลยว่ะ ผมไม่ได้ตอบ
จนตอนเที่ยงผมได้รับสายจากแม่ เสียงแม่สั่นเหมือนกลั้นน้ำตา
ต้น เมื่อคืน มีคนเห็นเอ็งขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากเมรุสองคน
หลังจากวางสายแม่ ผมนั่งนิ่งอยู่กลางสายงาน เสียงเครื่องตักเหล็ก เสียงค้อน เสียงคนคุยกัน ทั้งหมดมันเบาลง เหมือนโลกทั้งใบกำลังถอยห่างจากผม เมื่อคืน มีคนเห็นเอ็งกลับมาสองคน ประโยคนั้นวนอยู่ในหัว ไม่หยุด ไม่ยอมจาง ผมไม่กล้าถามต่อ ไม่กล้ารู้ว่า คนที่สองคือใคร เพราะในใจลึกๆ ผมรู้อยู่แล้ว ผมขอลางานกลับบ้านก่อน ขี่รถด้วยความรู้สึกเหมือนเดิม ถนนเส้นเดิม
แต่กลางวันสว่าง ไม่มีหมอก ไม่มีเงา ถึงบ้าน แม่ผมยืนรออยู่หน้าประตู ในมือกำสายสิญจน์ที่ผมไม่รู้ว่าเอามาจากไหน แม่ เมื่อคืนแม่เห็นอะไร ผมถามตรงๆ แม่ไม่ตอบทันที แค่พาผมเข้าไปนั่ง แล้วรินน้ำใส่แก้วให้ มือแม่สั่น
แม่ไม่ได้เห็น แต่ป้าศรีเขาเห็น
ป้าศรีเป็นคนแก่ในหมู่บ้าน ตาไม่ค่อยดี แต่ขึ้นชื่อเรื่องเห็นอะไรแปลกๆตอนกลางคืน
เขาบอกว่าตีสี่กว่า เขาออกมาเข้าห้องน้ำ เห็นเอ็งขี่รถผ่าน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งซ้อนอยู่ข้างหลัง
แม่กลืนน้ำลาย เสียงแผ่วลง ผู้ชายคนนั้นนั่งก้มหน้า
ผู้ชายคนนั้นนั่งก้มหน้า หัวเอียง เหมือนคอหัก
ผมรู้สึกเหมือนเลือดในตัวเย็นเฉียบ เขาไม่ได้โบกมือ ไม่ได้พูด แต่เขาหันมามองป้าศรี แล้ว ยิ้ม คืนนั้นผมไม่กล้าอยู่คนเดียว แม่เอาพระมาวางหัวเตียง ผูกสายสิญจน์รอบบ้าน เหมือนเตรียมรับศึก
ต้น ถ้ามันตามมา มันต้องมีเหตุ
แม่พูด
คนตายไม่กลับมาเปล่าๆ
ผมอยากถามว่า แล้วเหตุของผมคืออะไร แต่ไม่กล้า ตอนหัวค่ำผมเริ่มได้ยินเสียง ไม่ดัง แต่ชัด
เสียงขูด เหมือนอะไรบางอย่างลากไปกับพื้นปูน ผมนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง เสียงนั้นดังมาจากใต้บ้าน แม่ ผมเรียกเสียงเบา ไม่มีเสียงตอบ ผมค่อยๆเดินลงบันได ไฟใต้บ้านเปิดอยู่ แต่ไม่มีใคร แต่ที่พื้นมีรอยดินเปื้อน เป็นทางยาวจากบันไดไปถึงเสาใต้ถุน ที่เสานั้นมีรอยฝ่ามือ สกปรก เปียก เหมือนคนเพิ่งจับ และที่สำคัญ ฝ่ามือนั้นมีนิ้วไม่ครบ
ผมวิ่งขึ้นบ้าน ล็อกประตู หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เสียงลากฟื้นหยุด แต่สิ่งที่มาแทนคือเสียงหายใจ ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของแม่ มันดังอยู่ข้างหู เหมือนคนยืนประชิด มึงลืมกูแล้วเหรอ ผมเอามืออุดหู หลับตาแน่น ท่องบทสวดที่จำได้มั่วๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ใกล้มาก จนผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ กูยังอยู่ที่นั่น เมรุมันร้อน แต่กูกลับไม่ได้
ผมร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกผิดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เช้าวันถัดมา ผมตัดสินใจไปหาลุงเพิ่ม สัปเหร่อวัดหัวเขา ลุงนั่งอยู่หลังเมรุ กำลังล้างกระดูก กลิ่นควันยังติดอยู่ในอากาศ พอเห็นหน้าผม ลุงถอนหายใจยาว เอ็งพาเขากลับมาใช่ไหม ผมไม่ปฏิเสธ เพราะรู้ว่าโกหกไม่ได้ ลุง มันคืออะไร ผมถาม ผมไม่ได้ตั้งใจ ลุงเพิ่มวางกระดูกลง มองหน้าผมตรงๆ คนตายบางคน เขาไม่รู้ว่าตัวเองตาย หรือไม่ก็รู้ แต่ไม่ยอมรับ ลุงหยุดก่อนพูดต่อ คืนเผา ถ้ามีคนสนิท คิดถึงแรง เสียใจแรง หรือมีเรื่องค้างคา วิญญาณมันจะเกาะ
ผมเริ่มเข้าใจ ภาพในหัวเริ่มต่อกัน พี่มนัสเขามาหาผมทำไม ลุงเพิ่มพูดเสียงต่ำ เพราะเอ็งคือคนสุดท้ายที่เขาขอให้ไปส่ง ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นมา คืนก่อนพี่มนัสตาย เขาโทรหาผม เมา เสียงสั่น ต้น ถ้ากูเป็นอะไรไป มึงไปส่งกูหน่อยนะ กูไม่อยากไปคนเดียว ตอนนั้นผมรำคาญ ผมเมิน วางสายไป และเขาก็ตายในคืนนั้น มันยังไม่ไป ลุงเพิ่มพูด
เพราะมันคิดว่า เอ็งยังไม่ส่งมันจริงๆ ผมเริ่มสั่น แล้วผมต้องทำยังไง ลุงมองไปที่เมรุที่ตอนนี้เงียบสงบ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันกำลังมองผมอยู่ เอ็งต้องไป ไปกลับอีกครั้ง หัวใจผมแทบหยุดเต้น คราวนี้ไม่ใช่ไปส่งศพ แต่ไปส่งสิ่งที่เอ็งพากลับมา คืนนั้นผมรู้สึกได้ชัด ว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ปลายเตียง ไม่ขยับ ไม่พูด แค่นั่งรอ เหมือนรู้ว่าผมไม่มีทางหนี พรุ่งนี้มึงต้องพากูกลับไป
เสียงนั้นกระซิบใกล้หูผม ถ้ามึงไม่ไป กูจะอยู่ที่นี่
ผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีของขลัง ไม่มีพระ ไม่มีบทสวด มีแค่ความรู้สึกผิดกับความกลัวที่กดทับอยู่ในอก ลุงเพิ่มบอกให้ผมไปตอนหลังเที่ยงคืน เพราะเป็นเวลาที่เขาเปิดทาง ไม่ใช่เวลาของคนเป็น แต่เป็นเวลาที่คนตายฟัง อย่าพูดมาก อย่าหันหลัง อย่าหันไปมอง ไม่ว่ามึงจะได้ยินอะไร คำเตือนนั้นไม่ได้ทำให้ผมสบายใจขึ้นแม้แต่นิดเดียว คืนที่สาม ผมขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน แม่ยืนมองจากหน้าประตู ไม่ได้พูดอะไร
แต่ในสายตาเหมือนกำลังมองผมเป็นครั้งสุดท้าย ถนนเส้นเดิม ไฟเส้นเดิม หมอกลงหนักกว่าเดิม เหมือนมีใครตั้งใจปิดทาง และเหมือนเดิม พอขี่มาได้ไม่ถึงกิโล ผมรู้สึกถึงน้ำหนักด้านหลัง คราวนี้ผมไม่ต้องหันไปดู ผมรู้ว่าเขามาแล้ว ช้าจังนะมึง เสียงนั้นดังขึ้น ชัด นิ่ง เหมือนคนพูดใกล้หู ผมไม่ตอบ ไม่หัน ไม่หยุด มือจับแฮนด์แน่นจนชา กูนึกว่ามึงจะไม่มาแล้ว ลมหายใจเย็น เป่ารดต้นคอ
กูรออยู่ตรงนั้นมานานมาก ผมกลืนน้ำลาย พูดออกไปทั้งที่รู้ว่าไม่ควร ผมขอโทษ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นด้านหลัง มึงขอโทษตอนนี้ มันสายไปแล้วต้น เมรุวัดหัวเขา สว่างแค่ไฟดวงเดียว ตั้งอยู่กลางความมืด เหมือนปากถ้ำที่อ้ารอ ผมจอดรถ ขาแทบไม่มีแรง เหงื่อไหลทั้งที่อากาศเย็น ลงสิ เสียงนั้นพูดเหมือนสั่ง ผมลงจากรถ ความหนักด้านหลังหายไป แต่ความรู้สึกถูกมองยังอยู่ ลุงเพิ่มยืนรออยู่ ถือธูปกับผ้าขาวผืนหนึ่ง
อย่ามองตรงเตา ลุงกำชับ แล้วอย่าหันไปดูข้างหลังเด็ดขาด ผมพยักหน้า ทันทีที่ก้าวเข้าเขตเมรุ อุณหภูมิลดฮวบ ทั้งที่ไม่มีลม เสียงสวดแผ่วๆ ดังขึ้น ไม่รู้ว่ามาจากไหน เหมือนเสียงคนหลายคน สวดไม่พร้อมกัน ไม่เป็นภาษา เขามาเยอะ ลุงเพิ่มพึมพำ ไม่ใช่แค่คนเดียว ผมรู้สึกเหมือนขาอ่อน เพราะเพิ่งเข้าใจว่า ผมอาจไม่ได้พาแค่พี่มนัสกลับมา
ลุงเพิ่มวางผ้าขาวลงหน้าปากเตา จุดธูป แล้วพูดเสียงดัง เหมือนประกาศ ใครที่ไม่ใช่ของที่นี่ให้กลับไป
ทันทีที่พูดจบ ลมแรงพัดวูบ ไฟในเมรุกระพริบ เสียงฝีเท้าดังรอบทิศทั้งที่ไม่มีใคร กลับไปไหน เสียงพี่มนัสดังขึ้น คราวนี้ไม่ใช่ข้างหู แต่ดังทั่วเมรุ กูยังไม่ไป กูยังไม่ได้ลาจริงๆ ผมรู้สึกได้ถึงมือเย็นเฉียบว่างบนไหล่ ลุงเพิ่มตะโกน ต้น พูดกับเขา ผมสั่น แต่ก็พูดออกไป พี่ ผมมาส่ง ผมมาส่งพี่จริงๆ ความเงียบปกคลุม เหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้น ช้า
ต่ำ หนัก แล้วมึงจะอยู่กับกูไหม หัวใจผมแทบหยุดเต้น กูเหงา มึงรู้ไหม มันร้อน มันมืด และไม่มีใครพูดกับกูเลย ภาพหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ภาพพี่มนัสยืนอยู่หน้าเตา ร่างไม่เกรียม แต่ดวงตายังมองผมอยู่ ผมร้องไห้ทั้งที่ไม่รู้ตัว ผมอยู่ไม่ได้ ผมพูดเสียงแตก พี่ต้องไป ผมขอร้อง เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เสียงพี่มนัสคนเดียว มีหลายเสียงซ้อนกัน ทับกัน
ถ้ามึงไม่อยู่ งั้น ใครสักคนต้องอยู่แทน ไฟในเตาลุกแรงขึ้นเอง ทั้งที่ไม่ได้จุด ลุงเพิ่มตะโกนสุดเสียง อย่าฟัง อย่าต่อรอง แต่ผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่การต่อรอง มันคือการเลือก ผ้าขาวถูกลมพัดปลิวขึ้นเหมือนมีใครดึง ผมรู้สึกถึงแรงดึงที่ข้อเท้า เหมือนมีมือหลายคู่กำลังรั้งผมเข้าหาเตา มึงไปแทนกู เดี๋ยวกูดูแลแม่มึงเอง ประโยคนั้นทำให้ผมสติแตก อย่าเอาแม่ผมมาเกี่ยว ผมตะโกน
เสียงเงียบลงทันที เหมือนผมพูดถูกจุด ลุงเพิ่มรีบสวดเสียงสั่นแต่ชัด ผมรู้สึกเหมือนแรงดึงเริ่มอ่อนลง แต่สิ่งหนึ่งยังคงกอดผมไว้แน่น ต้น เสียงนั้นกลับมา ใกล้มาก ชิดมาก ถ้ามึงเดินออกไป มึงจะไม่เหมือนเดิมอีกนะ ผมหลับตา พนมมือ พูดทั้งน้ำตา ผมยอมจำพี่ แต่ผมไม่ยอมอยู่แทน ลมแรงพัด ธูปหัก ไฟดับวูบ และในความมืด ผมได้ยินเสียงสุดท้าย
งั้น มึงก็เอาบางส่วนของกูไป
ทุกอย่างเงียบ ไฟติดขึ้นอีกครั้ง เมรุกลับมาเหมือนเดิม ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ผมทรุดลง หายใจหอบ เหมือนคนรอดตาย ลุงเพิ่มมองผม สีหน้าซีด เขาไปแล้ว ลุงพูด แต่มันไม่สมบูรณ์ ผมเงยหน้าขึ้น หมายความว่าไง ลุงไม่ตอบ แค่ยื่นกระจกเล็กๆให้ผม ผมมองเข้าไปและเห็นว่า ดวงตาข้างหนึ่งของผมไม่เหมือนเดิม มันดูไม่ใช่ของผมอีกต่อไป
ผมไม่รู้ว่าตัวเองกลับบ้านยังไง จำได้แค่ว่า ท้องฟ้าเริ่มสาง เสียงไก่ขัน และถนนที่เคยคุ้น กลับดูแปลกไป เหมือนผมกำลังเดินอยู่ในที่เดิม แต่ไม่ใช่โลกเดิม แม่ยืนรออยู่หน้าบ้าน พอเห็นผม แม่ไม่วิ่งเข้ามากอด ไม่ถาม ไม่ร้องไห้ แม่แค่มอง มองเหมือนคนกำลังตรวจดูว่า สิ่งที่กลับมายังใช่ลูกชายของตัวเองหรือเปล่า
กลับมาแล้วเหรอ
แม่ถาม ผมพยักหน้าแต่ไม่กล้าพูด แม่เดินเข้ามาใกล้ จับหน้าผม แล้วชะงัก มือแม่สั่น เหมือนสัมผัสอะไรบางอย่างที่ไม่คุ้น
ตาข้างนี้
แม่พึมพำ
มันไม่เหมือนเดิม
ผมไม่ต้องส่องกระจกก็รู้ว่าแม่หมายถึงอะไร หลังคืนนั้น ชีวิตผมกลับเข้าสู่ความปกติ ในแบบที่ไม่ปกติ ผมกลับไปทำงาน กินข้าว คุยกับคน หัวเราะกับเพื่อน แต่ทุกคนพูดเหมือนกันหมด มึงดูเงียบลงนะ เหมือนมึงฟังอะไรอยู่ตลอดเวลา บางทีมึงมองไปในที่ที่ไม่มีใครอยู่ ผมไม่ได้เถียง เพราะมันจริง ตั้งแต่กลับจากเมรุ ผมได้ยินเสียง ไม่ตลอดเวลา แต่จะมาเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน โดยเฉพาะตอนผมอยู่คนเดียว
เสียงนั้นไม่ใช่เสียงพี่มนัสไม่ชัดเจนขนาดนั้นแล้ว มันเหมือนเสียงกระซิบที่ดังมาจากในหัวผมเอง อย่าลืมกู ผมกลับไปหาลุงเพิ่ม เพื่อถามให้แน่ใจ ว่าผมต้องทำอะไรอีกไหม ลุงเพิ่มมองหน้าผมนาน ก่อนพูดช้าๆ เอ็งทำดีที่สุดแล้ว แต่ของแบบนี้มันไม่มีคำว่าจบสนิท ลุงยื่นผ้าให้ผม ไม่ใช่เพื่อกันผี แต่เหมือนเครื่องเตือนใจ อย่าไปงานศพตอนกลางคืนอีก อย่าไปเมรุโดยไม่จำเป็น แล้วอย่ามองคนตายนานเกินไป ผมถามลุงเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าวันหนึ่ง มันอยากกลับมาอีก ลุงเพิ่มส่ายหน้า พูดเสียงเบา
มันไม่ต้องกลับมาแล้ว เพราะบางส่วนของมันอยู่กับเอ็งแล้ว หลายเดือนผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเริ่มคิดว่า บางทีเรื่องทั้งหมดอาจเป็นแค่บาดแผลในใจ จนคืนหนึ่ง ผมนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียว มอเตอร์ไซค์คันเดิมจอดอยู่ข้างๆ เครื่องดับ กุญแจไม่ได้เสียบ จู่ๆ ไฟหน้ารถติดขึ้นเอง ผมหยุดหายใจ ในกระจกมองหลัง ผมเห็นเงาสองเงา เงาหนึ่ง คือผม อีกเงาหนึ่ง นั่งซ้อนอยู่ ก้มหน้า หัวเอียงเล็กน้อย
ไม่ชัด แต่ผมรู้ทันทีว่ามันยิ้มอยู่ แค่แวะมาดูเฉยๆ มึงยังไม่ลืมกูใช่ไหม ผมหลับตา ไม่ตอบ ไม่ขยับ ไฟหน้ารถดับลง เงาหายไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตั้งแต่คืนนั้น ผมรู้สึกได้ชัดเจนว่า ผมไม่เคยอยู่คนเดียวอีกเลย ทุกวันนี้ ผมยังมีชีวิต ยังทำงาน ยังยิ้มได้ แต่ผมไม่ไปงานศพใคร ไม่ว่าจะสนิทแค่ไหน ผมไม่ไปเมรุ ไม่แม้แต่จะขับรถผ่าน และถ้าคืนไหน คุณเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากเมรุ แล้วดูเหมือนมีใครซ้อนอยู่ ทั้งที่ไม่มีใคร
ผมอยากให้คุณจำไว้ บางคนไปเมรุแล้วกลับมา แต่ไม่ได้กลับมาครบ และบางคนยังไปกลับที่เมรุอยู่จนถึงวันนี้ ถ้าคุณเคยไปส่งใครสักคน แล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรตามกลับมา อย่ามองกระจกหลังนานเกินไป เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่แค่เงาของตัวคุณเอง